ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลเขาเรียกว่าทุ่งดอกกระเจียวสีส้มนะคะที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้เห็นความงดงามของดอกกระเจียวซึ่งเป็นสีส้มสดมากเลยนะคะเนื่องจากว่าตากอยู่ในพื้นที่ที่มีความสูงจากระดับทะเลโดยเฉพาะในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญมีความสูงถึง600 เมตรเป็นขึ้นไปนะคะทำให้ดอกกระเจียวสีส้มนี้มีความสดสวยงามเป็นกระเจียวฉัตรก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อยากจะเชิญชวนท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญท่องเที่ยวชมทุ่งดอกกระเจียวสีส้มแล้วก็เรายังมีแหล่งท่องเที่ยวในเชื่อมโยงในพื้นที่ของอำเภอพบพระไม่ว่าจะเป็นน้ำตกป่าหวายบ่อน้ำร้อนห้วยน้ำนักนะคะแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะช่วงนี้ทุเรียนพบพระนะคะมีหลากหลายทั้งหลงนกแลนะคะหมอนทองก้านยาวแล้วก็ เนี่ยค่ะก็คือส่วนหลากหลายของทุเรียนผลผลิตทางการเกษตรทั้งทุเรียนอะโวคาโดหลากหลายสายพันธุ์นะคะจะมีทั้งแมคคาเมียนะคะแล้วก็พิงค์เพตันที่หลากหลายก็ทั้ง ผลไม้อื่นๆไม่ว่าจะเป็นส้มสายนิ่งนะคะซึ่งเรียกว่าเป็นส้มนอกฤดูกาลก็ทั้งทับทิมมีปัญญา แมคคาเดเมีย เมลอนนะคะก็คือไปชิมผลไม้ไปท่องเที่ยวออนเซ็นน้ำแร่นะคะที่อำเภอพบพระแล้วก็ท่องเที่ยว ทุ่งดอกกระเจียวสีส้มที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญจังหวัดตากค่ะ